สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมตอนนี้เรามีช่วงรายการใหม่หลังจากที่เราทำไปแล้ว2 EP เราก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราลืมตั้งชื่อช่วงนี่หว่าพี่เป๊กก็เลยเสนอชื่อช่วงมาชื่อช่วงว่า
อย่าหาทำ
อย่าหาทำเหตุผลเพราะว่าผมทำอะไรไปค่อนข้างจะล้มเหลว
ใช่ไม่น่าแดก
นะครับล้มเหลวผมจะให้พี่เป๊กกินถ้าเกิดว่าไม่อร่อย
โอ้ยเหี้ย
ให้พี่เป๊กพูดว่าอย่าหาทำแต่ถ้าเกิดว่าพี่เป๊กอร่อยพูดว่ามาหาทำโอเคปะ
อืม
พี่เป๊กคิดว่าวันนี้เป๊กจะได้พูดคำว่า
อย่าหาทำ
ไอสัตว์เอ้ยแย่จริงๆนะเนี่ยเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนวันนี้สิ่งที่เราทำนะครับคือผมมันมีโอกาสใครเคยไปกินร้านไข่เจียวที่มันแบบมีเครื่องเยอะๆให้ตักบ้างอะไรผมเพิ่งรู้ว่าไข่เจียวกินกับโหระพาแม่งอร่อยรู้นานยังไงน้อง
นานละ
อ่ะ
เขาไม่นานแล้ว
ปิดคลิปกันดีกว่า <laughs> ไอ้ผมเชื่อมีหลายคนไม่รู้หรอกอันนี้เดี๋ยวผมแนะนำว่าผมลองกินแล้วไม่อร่อยจริงทุกคนไม่ได้โม้วัตถุดิบนะครับผมมีกุ้งเยอะ
อ่ะ เยอะเยอะเยอะไม่ใช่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 
<laughs> แล้วก็ นรกสลิดไอ้บ้าเอ้ยมันไม่ใช่มันมาอยู่ในนี้ได้ไง
เนี่ย ไทยอินอีกละ
มึงเอามาวางทำไม <laughs> ไม่เกี่ยวกับของที่กูวางไว้มี
เฮ้ยมากินกับไข่เจียวอร่อย
แล้วเอามาวางทำไมมันไม่ใช่ของที่เอามาประกอบคลิปคุณเอามาวางได้ไงเนี่ย
เฮ้ยช่วยกันทำอาหารกิน
เฮ้ยทุกคนแต่นี้ไม่ได้โมคือกินจริงๆตะบูนกินทุกมื้อเลย
จริง
เนี่ย
นั่นแหละ
เขาว่ากันว่าอันนี้ผมไม่เคยกินเพราะว่าผมแพ้กุ้งแต่พ่อบอกว่าอันนี้อร่อยมาก
เออ ใช่
อันนี้ผมกินตลอดเลยคือกินกับข้าวอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้เพิ่งเปิดกระปุกใหม่
ดาวเรืองก็กินตลอดนะ
ไม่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 
อ๋อ ถ้าอย่าลืมไปอุดหนุนกันได้เดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไว้ให้นะเพราะว่าล็อตนี้ล็อตที่21แล้วทุกคน
อ่ะฮะ ใช่
ขายดิบขายดีอยากกระเทน้ำเทท่าของพี่เป๊กอะขายวันละ3กระปุกเท่านั้นล็อตละ 3กระปุก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่เราสั่งกระปุกอะไรของมึงวะปัก
วัตถุดิบนะครับอย่างแรกเลยก็คือไข่เราทำไข่เจียวเราขาดไม่ได้คือไข่ทุกคนอันนี้คือพริกนะครับผม
อ่ะฮะ กูโฟกัสตรงนี้หยิบออกไปทำไม
<laughs> ขอโทษ
ใช่
บอกเวลาทำของไม่เคยจะเตรียมพร้อมเลย แล้วเอาอะไรกลับด้าน
ผมเอานิ้วผมก็ได้ทำไม
แม่อย่าให้มัน
ตะหลิวก็มีเอามา ตีไข่ก็มีเอามา
อยากให้แม่ทำให้ไง
ทำของนี่ไม่เคยเตรียมพร้อมเลย
อยากให้แม่ทำให้ไง
เออบ่นนะแต่ก็หยิบมาให้ เห็นล่ะ
ที่ผมบอกโกรธผมอ่ะ
เออ
ไม่คุยกับผมนะผมก็ไปง้อแม่หิวข้าวเอาเผ็ดไหม <laughs> แล้วก็โหระพา
อ่า
แล้วก็วุ้นเส้น
อ่าโอ้ยมีแต่วุ้นเส้นด้วยเหรอ
ด้วยเพราะว่าผมมาลองกินแล้วมันอร่อยแต่แม่บอกว่าแม่อร่อย
อ่าฮะ
แล้วแต่คนชอบแต่ผมมันส่วนตัวผมชอบโอเคแล้วก็น้ำปลาตายที่ก็ได้แล้วก็สเปรย์เอาไว้ฉีด
อืม ปรับอากาศ
ไม่ใช่อันนี้คือสเปรย์น้ำมันขั้นแรกคือเราต้องตอกไข่ลงไปก่อนนะทุกคนมาทำตามนะครับผมตอกไข่
อ่าฮะ นี่มือเดียวอีดอก อันน่า เฮ้ยทำเป็นนี่ว่า
วิธีการตอกไข่มือเดียวนะ
นอเฮ้ยมันได้ว่ะ
คือ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วอะเป็นหนึ่งมือ
ไม่ใครทำได้ปะ
แหม มาพูดฟองสุดท้ายไม่พูดฟองแรกจะได้ให้ตอกทุกคนพี่เป็นคนทำอาหารห่วยแตกผมเลยไอ้สัตว์กูทำอาหารเองกูไม่เคยมาอวดอะล่าสุดพี่ชายผมทุกคนทำพริกน้ำปลาเองอวดเช้าอวดเย็นไอ้สัตว์
อ่ะฉันหั่นกระเทียมเองไง
ภูมิใจอะไรขนาดนั้น
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจเลย
ฉันหั่นกระเทียมเองเมื่อวาน
โอ้ไอ้บ้ามาอย่างแรกคือเราต้องตีไข่ทุกคนผมอะคิดเองเออเองว่ามันต้องอร่อยนี่คือผงลาบผมจะใส่ไปด้วย
ป้ากูใช้คำว่าอย่าหาทำจริงแล้วแหละ
อร่อยจริงๆเชื่อผมผมคิดไปแล้วมันต้องได้อะขั้นแรกการตีไข่ ตีไปทุกคนแล้วก็ทุกคนจำไว้ได้หลักสูตรนะครับทุกคนไข่หนึ่งฟองอ่ะเราทำมันเนี้ย2ขยอกทุกคนเข้าใจไหมทุกคนรู้ไหมครับว่าไข่หนึ่งฟองต่อเนี้ย3ขยอกพอ3ขยอกปุ๊บรู้อันนี้เราใส่2ฟองก็เท่ากับว่ามันมี4ขยอกใช่ไหม แล้วรู้ไหมครับว่าไอ้กูปวดหลังแล้วแม่
เฮ้ยผมไม่ใช่ด้านแล้วทุบพูดไป
แล้วทีนี้อันนี้มันมีไข่2ฟองแล้วเราต้องใส่4ขยอกนะครับอ่ะผมมาใส่นะทุกคน
อ่ะ อ่ะ
ทุกคนเห็นไหมครับมันจะไม่เห็นได้ไงเว้ยมาเนี่ย ดูครับ1ขยอก2ขยอก3ขยอก4ขยอกนี่ทุกคน
เมื่อกี้บอกว่าสาม
1ฟองต่อ3 2ขยอก
อ่า
แต่ปกติ 3ก็อีก2ขยอก
อะไรของมึงเนี่ยบัก ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วก็ตีเข้าไป ตีเสร็จแล้ว
อ่า
เราก็ใส่ผงนี้เข้าไปทุกคนใส่ไปเลยนะผมเชื่อว่าพี่เป๊กก็ต้องแบบทุกคนเห็นพูดอย่างนี้นะ
อืม
หลังพอหลังจากวันนี้ปาร์คทำให้พี่กินอีกได้ไหม
จ้า ปาร์คไปไอ้นี่ก่อนไปเอาตะหลิวมาก่อนไป
ต้องเดี๋ยวไม่มันต้องรออีกสักพักกว่าจะได้แงะ
ก็ไปหยิบเลย
ไม่เคยแบบนี้ก่อน
อะไรปาร์ค
ไม่รู้อะ
ดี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  อะไร
ไอ้นั่น
ปาร์คเห็นกูเป็นคนยังไง
กูรู้ ไม่เคยไล่กูไปไหนเลย ไม่เคยไล่กูไปเอาตะหลิวไม่เคยไล่ไปอะไรวันนี้ไล่จัง
อ้าวมันทำไม
ไม่มีทาง
มันจะไม่
อะไรนูนๆข้างหลัง
เฮ้ยบีเสียเวลา
โอเค
ต้องไปดูหนังอีกเนี่ย
อ่ะพอเราใส่ผงนี้เข้าไปแล้วทุกคน
อ่า
เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเขาเรียกว่าโหระพาใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวจริงผมไม่รู้หลักสูตรหรอกจริงเพราะว่า
โหระพา โอ้มึงใส่หลักสูตรเลยเนี่ย
ไม่รู้ก็แม่ให้มาอย่างเงี้ยผมก็ใส่หมดอะต่อมาก็วุ้นเส้นวุ้นเส้นไม่ต้องใส่เยอะทุกคนเพราะว่ามันแน่นแล้ว
อ่าฮะ
ก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้เราก็
มันจะเหลือเนื้อไข่ให้มึงไหมนั่นอ่ะ
ใช่เราถึงต้องใช้2ฟองไงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เท่ากันนะครับ
ให้เข้าช่วงนี้เราก็เปิดนี้อุ่นๆไปก่อน
อ่า
เงียบแปลก
กูตั้งใจถ่ายอยู่
ๆน่าลืมใส่พริก มีอะไรวะ
ปาร์คเดี๋ยวเร็วเร็วเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไปดูหนังอีก
ไม่อ่ะมันผิดปกติกูไม่ใช่แม่กูไม่ใช่หมอที่แบบเชื่อมึงสนิทใจอ่ะเป๊กเข้าใจปะหมอดูอ่ะพูดเหมือนกันว่าผมกับเป๊กอ่ะแม่งเป็นคนคนเดียวกัน คือไหวพริบแม่งได้อ่ะคือกูต้องรู้อ่ะว่าคืออะไรอ่ะ
อ่ะ ถ้ามึงคิดว่าไหวพริบทันก็เอาให้รู้ดิ
อะไรหรออะไรเนี่ย
แล้วจะไปดูหนัง
ไปแกล้งอะไรปักได้บ้างไหมคนอย่างเป๊กอ่ะ
เออใครจะไปแกล้งอะไรปัญญาอ่อน
มึงอะมีวี่แววอันนั้นก็ฉีดทุกคน
แล้วต้องใช้กระทะไฟฟ้าอย่างเดียวเหรอครับ
ไม่ค่ะใช้กระทะธรรมดาก็ได้ครับ
อ๋อกระทะทองแดงได้ไหมฮะ
กระทะแดงเอาไว้ใส่พี่เป๊กลงนรก
<laughs> ว้า
เห็นไหม
วเยี่ยเหมือนอ้วกหมาเลย
เป๊ก มันอะไรมันเหมือนมันน่ากินจะตายเห็นไหมทุกคนดูสิ
เนี่ยแล้วพริกก็ออกมาแล้วยังไงพริกก็หลุดจากเนื้อไข่แน่ๆอ่ะ
กระโดดลงน้ำไปลูก
โหระพาก็ไม่เข้ากับเนื้อไข่ดู
อ่ะเสร็จแล้ว
แล้วไงต่อ
รอเรามาดู ข้างในข้างล่างก่อนว่าไหม้ยัง
นิ่มเหลวเป๋ว
ใช้แค่ไม่กี่นาทีเองนะ เฮ้ย ไอ้ไม่ล่วงวะ
ต้องแซะแล้วแหละมาอีไข่เจียวมึงนี่นะ
คนละแซ่ คนละแซ่คนละแซ่
แซะเร็วโหยเละเป็นขี้แล้วเนี่ยกูบอกแล้วอย่าหาทำ เละจ้าเป็นข้าวหมาจริงๆด้วยจ้า
นี่
ใช่ก็ชื่อช่วงมันไง
ยังไม่ได้กินเลยจะพูดอย่าหาทำได้ไง
แค่เห็นสภาพก็อย่าหาทำละ
ใช่เป็นสภาพแม่เอาไปกินแล้ว
เออจริงเปิดร้านไม่ได้
ก็ได้คุณถามแฟนคลับว่าเกิดคุณเห็นเงี้ยคุณจะกินกันหรือเปล่า
ไม่กิน
ไม่กิน
เขาไม่กินไงมึงกิน
ได้
มึงกินอ่ะ
เอาเตะ
เอาเลย
พี่
ไม่ได้แก้
ไป
ไม่ได้แก้อะไรอยู่แล้วนี่
พี่แพ้ไข่ พี่บอก
ไม่ได้แก้อะไรอยู่แล้วนี่
ไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าถ้ามีไข่ช่วงเนี้ย
กินไปกิน
มันขอแสลง
ไปกิน
ฉันสักมา
ถักอะไร
หมอดูบอกว่ามันจะ
พี่เป๊กไปกิน
กินอะไร
ไปกินไข่คำโตๆนะไปนั่งนู่นเลยมึงเชื่อยังว่ากูดูออกอะ ทำไมมอสกับแม่มันโดนง่ายกูดูเด็ คำใหญ่กว่านี้ไม่ คำใหญ่กว่านี้
ผู้ดีเขากินข้าวยังไง
ไม่เสียดายกินให้หมดเลยพี่เป๊ก
ผู้ดี
เราเลยไม่รู้เลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย
ผู้ดีกินข้าวเขากินยังไงกัน
ไม่กินไม่เอามือออก เอามือออก ไม่กินมึงเคี้ยวลมอ่ะ มึงเคี้ยวลมอ่ะ มึงเคี้ยวลมอ่ะพี่เป๊กไม่แยกให้กูหน่อยเลยกูอยากกินรสชาติจริงๆก็ไม่ได้กินเนี่ย
เป่ามาหน้ามันร้อน
ไอ้เป๊กมึงเสียนะมันลงมันน้อยป้อนเองมาเน่ ไม่
ไม่
กินไอชิ้นเนี้ยเอาเนื้อไข่เยอะนั่นแหละไม่ต้องแบ่ง
ปาก
ไม่ต้องแบ่งลงโทษคนใจร้ายของกูน่ะเดี๋ยวก่อนกินน่ะแม่พูดว่ามีไข่เจียวไอ้ปาร์คแล้วเดี๋ยวไปทำมึงกินดูดิมันกินได้ไหมเนี่ย อ้าวกินไป กิน กินไป
คนขนาดแค่แบบว่าแต่ ลิ้นไม่รู้สึก
กินไปนั่นแหละดีมาก อร่อยไหมฝีมือน้อง
ก็เคยได้นะ อืม
อ้าปากด้วย
อ่า
เป็นไงบ้าง
ไม่
ไอ้แล้ว ไม่ได้แดกเลยเห็นไหมทุกคนเอามาคลิปนี้นะครับมาหาทำนะครับเพราะว่าอร่อยมากใช่ไหม คือเป็นเลยไม่รู้รสชาติจริงเลย EP แรกเนี่ยเห็นนะ
EP แรกแหละ EP ตั้งหลายแล้ว
ไม่ แย่เราจะ EP นี้เป็น EP แรก
อ๋อ
ไม่อร่อยเลยใจร้าย
เฮ้ยอร่อยนะจริงอ่ะ
ไม่จริงอ่ะไม่ได้ทุกคนโอเคนิทานเรื่องที่สองรู้ว่ามึงจะเลวใครก็ได้ที่ไม่ใช่กับน้อง น้องดูออกหมดไอ้สัส กูไม่ได้โม้ด้วยลางสังหรณ์มันฟ้องกู กูมีจิตสัมผัสกูบอกเลยไม่ได้แดกกูหรอก
หากใครชอบคลิปนี้
หากใครเกลียดมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์เยอะๆด้วยช่องปาร์คมาลอดี้นะฮะ
ช่องปาร์คมาดี้แล้วก็ช่อง pexguylife ด้วยนะครับวันนี้ขอตัว
กดแชร์เยอะกราบเลย
กดแชร์เยอะเลยนะถ้ารักเรากดแชร์เยอะ
เพราะว่าตอนนี้มัน
มันจะมีหลายคนมากที่แบบกดแชร์กันบ่อยๆแล้วก็ชอบมาก
มัน ปิดการมองเห็นน่ะแบบความจริงมันต้องแบบคนต้องดูเยอะกว่านี้อ่ะ
ได้เดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 